สวีดัสสวัสดียามเย็นครับผม เจอกันอีกครั้งหนึ่งกับพรานอีสานหนองบัวลำภูนะครับผม นี่วันนี้สูตรสำเร็จตอนนี้ก็ไป
เจอปลา
ใส่ บ่วงดักหนูกลับมาแล้วนี่เสบียงของเราเนี่ยอยู่กำลังดำเนินการเห็นไหมเนี่ย เนี่ยที่เด็ดอยู่ตรงนี้ครับผมเนี่ยที่สำคัญ นี่ขาดไม่ได้นี่ฉลากเขียวฉลากเขียวอุ้ยมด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 ลืมอีกแล้วลืมอีกแล้ว นี่นะครับผมพ่อครัวหัวกะทิไม่ใช่หัวป่าเอาตั้งไกลๆหน่อย โอ้โหที่สำคัญจัดการมดก่อน วันนี้ เมนูเด็ดนะครับผม นี่ตั้งน้ำเรียบร้อยนะครับขอดูว่าจะเด็ดสละตีแค่ไหน ตอนนี้กุ๊กใหญ่เรากำลังทุบเทียมนะครับผมทุบเทียม นี่ตะไคร้
มีอะไรก็ใส่
ใบกะเพราพริก ทุกอย่างครบ เนี่ยมาฐาน
ไฟมันไม่ติด
โอ้เปิดเร็วดิ
หม้อทำไมเราไม่พูด
เย็น
เราต้องใช้ไฟแดงก่อนแล้วกัน
เหนียมไม่ใช่ขึ้นเหนียม
ไอ้พวกนั้นเห็นเดินกลับไป ไอ้คนที่
ก็เห็นมันอ้อมไปคือเก่าอ้อมไปคือเก่า เรียบร้อยครับผม
ผมว่าเดินตามทาง
ตอนนี้
จะว่าแกเดินตามทาง
นู่นหมายเด็ดของเรา นู่นพร้อมแล้วนะครับผม
วันนี้มาเจอไอ้พวกดักบ่วงเหมือนกันเนี่ยประมาณ30คน
30 คนเห็นไหมฮะการันตีชัดเจนวันนี้เรามาอยู่หมายที่
ทันกันเลยเนี่ย
โรงสีใหญ่นะครับผมหลายๆท่านคงรู้จักเนาะโรงสีใหญ่ออกมาจาก แยกเชียงยืนยิงตรงมาเลยเพื่อที่จะมายังตลาดนะครับผมโรงสีใหญ่มีอยู่ที่เดียวอยู่ขวามือนะครับ รับรองไม่ผิดหวังนะครับวันนี้ พูดง่ายๆประชันฝีมือกันใครจะฝีมือเด็ดกว่ากันนะครับผมมาจากทั่วสารทิศอย่างน้อยๆวันนี้นี่ผ่านล่าหนูนานี่ประมาณ20ชีวิตนะครับผมประมาณ20ชีวิตวันนี้เดี๋ยวมาลุ้นกันว่า ใครจะแจ่มกว่ากันนะครับผม ตอนนี้น้ำเดือดได้ที่ นี่ วัตถุดิบลงไปนั่น นี่โอ้โหสุดยอดนะครับผมนี่ ฝีมือพรานใหญ่ลงมือเองเลยนะครับผม
กินได้ไม่ได้แล้วแต่
นะ
แต่คนชอบ
ตลาดนัดไม่มีขายนะครับสูตรนี้
ต้มพริกเผาเนาะสูตรต้มพริกเผาเนาะ
อ๋อนี่นะครับผมแจ้งมีเสียงโทรศัพท์มาจากอเมริกาบอกว่าสูตรต้มพริกเผานะครับผม
มันจะอร่อยอยู่
เป็นจังหวะที่ดีมากเลยนะครับผมนี่มี ต้นมะขามอ่อนอยู่ตรงนี้พอดีพอดีเหมือนอย่างกับเจ้าที่เจ้าทาง จัดสรรปันส่วนให้อยู่ตรงนี้เลยนะครับผมเนี่ย เอาขอหน่อยนะ โอเค ให้ดูใบมะขามนะครับผมอย่าไปดูผ้าขนหนูนะครับผมมันนะ ปึ๊กปึ๊ก ขออนุญาตลุงเนตรนะลุงเนตร ขออนุญาตหน่อยนะสักปึ๊ก อันนี้ไม่สนับสนุนนะครับ ปิดปิดหน่อยนึง แอบแอบหน่อย แอบแอบ ลุงเนตรบอกว่าแอบแอบใช่ไหมลุงเนตร ผม FC ลุงเนตรนะ อย่าว่ากันนะ
ลุงเนตร
ยืดเส้นยืดสาย
ลุงเนตรดักทีละ 20 ผมดักทีละ 200
เอาหลบไปหน่อย หลบไปหน่อย นี่หลบไปหน่อย อันนี้แหนมวัว แหนมวัวอย่างดี แหนมวัวอย่างดี FC เขาฝากมาให้ คืนนี้คืนที่ 3 แล้วมาลุ้นกันว่าจะยังไง คืนแรกได้ 30 คืนที่ 2 นี่ 20 บวกรวมแล้ว 50 กว่า เดี๋ยวดูคืนที่ 3 3 คืนจะได้ถึง 100 ไหม เดี๋ยวมาลุ้นกัน เอาปึ๊กก่อน ไม่สนับสนุนนะครับ ตอนเอกต้มปลาเดือดแล้ว รอสักครู่ เดี๋ยวรอได้ชม อ้าว แกไม่อยากจะออกซะด้วย
กลับบ้านต้องกินยาถ่ายพยาธิแล้วว่า
สงสัย นี่ กินกับพริกสดนี่สุดยอดครับ นะ ใครอยู่ใกล้ๆ ละแวกนี้ เรียนเชิญ อร่อย ตามด้วยพริกสดนี่ สุดยอด นี่ สุดยอด กลิ่นหอมละมุนออกมาแล้ว
ไม่รู้รสชาติจะเป็นยังไง
กลืนน้ำลายแล้ว ตอนนี้เราก็สูตรสำเร็จปรุงท้ายด้วย เขาเรียกว่าอะไรอะ ตบตูดด้วยใบกะเพรานะครับผม ใส่หม้อต้มยำนะครับ เดี๋ยวอร่อยไม่อร่อยแค่ไหนสักครู่ ระหว่างที่รอต้มปลาสุกนะครับผม ก็ให้ดูบรรยากาศรอบๆ นะครับผม ตอนนี้พระอาทิตย์ก็กำลังจะอัสดงอยู่ สวยงามนะครับผม
นกกำลังบินกลับรังโน่นเลย
ใช่ใช่ใช่ ฝูงนกกำลังบินกลับรัง ไหนล่ะ โอ้ ดู ดู เอาฝูงนกกำลังบินกลับรังเดี๋ยวให้ดูนะครับผม ไกลๆ นู้นนะครับ ซูมระยะไอ้ 1 กิโลเมตรนะครับผมเนี่ย นี่นะครับผม นั่นแหละครับผม นี่พระอาทิตย์กำลังสวยนะครับ อัสดงกำลังสวยนะครับผม นี่คือสถานที่หลบแดดหลบฝนของเราวันนี้นะครับผม นี่นู่นนู่นนู่นนะครับผม นี่ทุกอย่าง โอ้ สวยงามนะครับผม เสียดายวันนี้เรามาจำนวนน้อยไปนะครับผม ปกติแล้วเนี่ย ทีมงานเราจะหนึ่งนะครับ วันนี้มาสอง <laughs> แล้วครับตอนนี้ต้มปลากันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมหนึ่งหม้อใหญ่ เทลงไปนี่แหละครับผมนี่กินกันสองคนนะครับนี่สองคนนะนี่หนึ่งกะละมังนะครับผม น้ำลายไหล โอเค จวด
มากินข้าวกินข้าว
อ้าวได้เวลาแล้วนะครับ เพื่อนๆ อ่ะ ได้เวลารับประทานอาหารแล้วครับผมมาทานข้าวด้วยกันเด้อกับพรานอีสานหนองบัวลำภู
ที่เดือด้วย
ว่าแล้วก็ปึ๊กซะก่อนสักเบรกหนึ่ง
โอ้
ไม่สนับสนุนนะครับผมไม่สนับสนุนหลบไปก่อน
ข้าวติดมือ
เอาข้าวติดมือ
ตัวไปหน้าอยู่ตัวไปหน้าเยอะ
โอ้โหสุดยอด กินกัน นี่ครับผม
ถ้ามันเปรี้ยวมันจะอร่อยดิมันไม่เปรี้ยว
โอ้โห สุดยอด ไม่มีที่ไหนแล้วที่นี่ที่เดียว
มีขาย
ไม่มีขายตลาดดงตลาดนัดไม่มีขายด้วย มีที่นี่ที่เดียว เอายังไงก็ขอรับประทานอาหารก่อนเด้อเพื่อนๆ เจอกันอีกทีประมาณ1 ทุ่มหรือว่า2 ทุ่มนี่แหละ เดี๋ยวออกไปยามบ่วงกันจะหมานหรือไม่หมานยังไง ติดตามชม